ดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบพวกเรา
นี่มา
แฮ มาดู
ดู
มันต้องทำท่าไงวะ
แล้วอย่างเงี้ยนะนิ้วนี้ด้วยนะเราอะ
ดูอะไรนะ
ใช่เหรอ
นิ้วอื่น
ดูอะไรนะดูอะไรนะ
นิ้วอื่นไม่ได้เดี๋ยวโดน
วันมิว
อ๋อเออต้องนิ้วอื่นไม่
มีอยู่
หาแว่นใส่
ได้ เดี๋ยวฉันหาด้วยฉันหาแว่นใส่
หาแว่นใส่อะ
ทำไมมีแว่นกันน่ะ
มีสิทำไมจะไม่มี
ก็ว่าทำไมมีแว่นใส่อ่ะอ้าวอีดอก
เออ
เอออ่ะ
เฉียว
คือสุด
จริงพี่แอม
<laughs>
พี่แอมได้สุด
มันยังไงนะมันจะมีท่า
ๆไม่แล้วก็ยังไม่รู้นะว่ามาดูใครอ่ะเรามาดูอะไรโอ้สั่น
ยังไม่รู้
นี่เราจะมาดู1MILL เพลงชื่อว่า
สู้ชีวิต
โอเคเมื่อกี้เราสู้ชีวิตเห็นไหมเราคือเรากำลังบอกใบ้
<laughs>
ชื่อเพลงอยู่ Stuck in My Brain yeah
เอ
อันนี้มีคนแนะนำมาปะ
อ
คอมเมนต์
คนแนะนำมาเยอะมาก
มีคนแนะนำมาแล้วก็ YouTube แนะนำกูด้วยเหมือนเพิ่ง
แต่ว่านี่ดูนานแล้วนะ
กี่วันนะ 3 วันที่แล้วค่ะ
จริงๆจะบอกว่าแก๊งแบบแรปเปอร์ทั้งหลายที่เราดูมากันหมดเยอะๆเนาะหลายคนมากที่ชอบมาคอมเมนต์นะว่าแบบช่วยดูนี่หน่อยช่วยดู1MILL ช่วยดูสรันช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง
ใช่ก็ต้อง
เอาก็เราเป็นสายฮิปฮอปไงพี
เซ่ลา
สายแรปเปอร์อะ
เขาชอบดู เขาชอบดูเรา react มากๆต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา
<laughs> อ่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ดูสักพัก
ได้
โอ้ใหญ่ๆเลย
มาก
เรากลับมาแล้วทุกคน
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับชีวิตสู้กับ
ใช่
สุด
เปียกก็ตกเปียกก็โอเคเปียกหมดก็คือเปียกก็นอน
เป็น feel แบบ
เพราะ
ที่นอนทั้งเปียกๆข้างนอกไงน้ำท่วม
สัมภาษณ์อ่ะ เป็นคุยนี่แหละ
คันไปทั้งตัวแล้วต้องไปหาหมอหมอยาก็
ๆที่ตรงข้าวสารอะใช่ปะ
อ๋อ
บ้านก็มีอยู่แต่ไม่มีอะไร
ตรงคลองไหม
เกษตรกร
ทำก็เลยต้องมาแบบ
นั่นอะ
ข้างกระทรวงศึกษาใช่ป่ะที่เขาไปนั่งอ่ะ
เออเออ
I'm driving in the Benz บอกกับคนที่เกลียด stay in your lane Stay with Vegas on the way. Oh, oh,
โอ้
yeah.
โอ้ย
เขาไปไอ้นี่
Yeah กูสู้ชีวิตกูมาตลอด บางทีกูต้องการคนมาปลอบ All this fucking money ไม่มีทางเป็นของกูตลอด
อ๋อไม่ใช่แล้วพี่ใช่ปะวะ
ถ้าไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอกและจนมาถึงวันนี้ที่กูอยากได้กูมีแค่กอด
คุณแม่มาแล้ว
ถ้าพูดถึงเบื้องหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด
ก็คือโซนข้าวสารนี่แหละเนี่ย
And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก
ตรง นี้ไงตรงสนาม
กูกลับมาจากไอเลกูไม่เคยลืมว่ากูเป็นนอกกูไม่อย่าคิดว่ามันจะ
เขาเรียกอะไรหน้ากองสลากเหรอ
อืม
จบแค่นี้เพราะมันยังมีอีกรอบ
อืม
คนที่ท้อมันก็ไม่รอด สุดท้ายมันก็ออกจากเกม เหตุผลที่มันหายคืออะไร หรือคำตอบคือพวกแม่ง lame Why I'm doing drugs เพื่อจะให้กูนั้นมีเพลง และกูลงทุนไปเยอะ ไม่ใช่แค่คอและก็ chains กูชอบที่แฟนกูแต่งตัวดี I buy her some drinks Always keep it player แต่บางทีคำพูดกูแรง ต้องดูกันไปเรื่อยๆ one day I might buy her a ring ต้องดูกันไปเรื่อยๆบางที I might buy her a ring กูไม่แคร์ถ้ามึงไม่เชื่อมันในตัว
อ๋อแฟนเขาอ่ะ
J แล้วแต่มึงจะคิดถ้ามึงคิดว่ากู fake ปัญหาที่พวกมึงเอาเข้ามา I stay away I got a lot of shit to do almost every day กูสู้ชีวิตกูมาตลอด บางทีกูต้องการคนมาปลอบ All this fucking money ไม่มีทางเป็นของกูตลอดถ้าไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอกและจนมาถึงวันนี้ที่กูอยากได้ก็มีแค่กอด ถ้าพูดถึงเบื้องหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก กูกลับมาจาก LA กูไม่เคยลืมว่ากูบ้านนอก กูไม่อย่าคิดว่ามันจะจบแค่นี้เพราะมันยังมีอีกรอบ ถ้ามึงเกิดเป็นนักเลงบางทีร้องไห้กูว่ามันไม่ผิด มนุษย์อย่างเราก็ผิดที่ชอบทำอะไรลงไปแบบไม่คิด อย่าคิดว่าดังแล้วรวยทันทีกูขอบอกเลยไม่ใช่ดิ บางคนไม่รู้มันเหนื่อยทุกครั้งที่มีแฟนๆอยากใกล้ชิด คนเขารู้ทุกที่กูไปมันต้องเดือดมันไฟไม่ต้องมาสอนกูใช้ชีวิต I'm just living my life bitch I always been around ทองละ baddies look at me now I pop out with my bitch told them ninjas look at me now เส้นทางเหลืออีกไกล เงินกูเหลืออีกยาว ลงไปในเป่าก็หยาดกูเจอแต่แบงค์เทา
เยส
บอกตัวเองแล้วก็ครอบครัวว่าจะไม่เศร้า
ยัดยังไงให้ใส่กระเป๋าตังค์ได้อะ
จำเอาไว้ว่ากูคือฮีโร่ของ hometown กูสู้ชีวิตกูมาตลอด บางทีกูต้องการคนมาปลอบ
ฮีโร่ของ hometown
All this fucking money ไม่มีทางเป็นของกูตลอด
ไม่ใช่กระเป๋าตังค์ด้วยนะ
ถ้าไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอก
กระเป๋า กระเป๋า handbag อะ
และจนมาถึงวันนี้ที่กูอยากได้ก็มีแค่กอด
กระเป๋าสะพายข้าง
ถ้าพูดถึงเบื้องหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก กูกลับมาจาก LA กูไม่เคยลืมว่ากูบ้านนอก
LA
กูไม่เคยอย่าคิดว่ามันจะจบแค่นี้เพราะมันยังมีอีกรอบ ยังมีอีกรอบหนึ่ง Oh oh ooh ooh Yeah.
เย่
Stuck in my brain
เป็นเพลงที่ดีเป็นอีกเพลงที่ชอบของ
อืม
1MILL รู้สึกว่าความหมายมันดี
ความหมายดีนะใช่
อืม
ไอเนี้ยภาษาไทยอ่ะเขาชื่อว่าสู้ชีวิตใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ภาษาอังกฤษมันก็แปลว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในหัวแล้วก็คือเอามันไม่ออกอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนกับฉันรู้สึกว่าในเนื้อเพลงมันก็คือเหมือนความคาดหวังที่เขาแบบ
อืม อืมอืมอืม
อยากเป็นให้ใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแบบเอออยากมีเงินให้แม่ถ้าฉันไม่มีเงินให้แม่ฉันก็แบบเป็นแค่คนแบบกระจอก
เออเออเออ
กระจอก
คนนึงอะไรอย่างนั้นน่ะเออเหมือนกับอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาคิดของเขาเองในนั้นนะเออแล้วแต่ว่ามันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาบอกว่าถึงจะเป็นนักเลงก็ร้องไห้ได้
อืมอืมอืม
อืม
เออเขาก็สื่อถึงว่าจริงๆเราก็คือคนธรรมดาคนนึง <laughs> นั่นแหละที่
อืม
สามารถแสดงความคิดความนึกอะไรต่างๆได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นจะต้อง
อืม
อืม
แบบเข้มแข็งตลอดเวลา
ใช่
เออแต่ว่านพูดมาคำหนึ่งที่ว่ามันคือความคาดหวังอ่ะอันนี้คือมันหลายครั้งมันก็แบบมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเองอะเนาะกับตัวกูเนี่ยคือเราพยายามเข้มแข็งให้ทุกคนรู้อะเราพยายามทำทุกอย่างให้ทุกคนเห็นว่าเราไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในข้างในลึกๆอะคือมันเหนื่อยมากอะการใช้ชีวิตทุกวันอะไรเงี้ยการต้องต่อสู้กับอะไรที่เราเจอในทุกวันเนี้ยแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้แบบคนที่บ้านแบบเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะแสดงว่าเออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอืมสิ่งเดียวที่ต้องการก็คือแค่กอดที่มันช่วยอะมันก็เลยรู้สึก
อืม อืมอืม
ทุกคน
<laughs>
<laughs> อีดอกอยู่ดีก็ผีเดินผ่าน
ไม่เหมือนเพลง
อย่า
อ๋อ
เขาเรียกอะไรเหมือนเพลงอื่นๆเนาะของ
อ๋อ
1MILL จะเป็นเพลงแบบ
อืมอืมอืม
โชว์รวย
เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับอะไรเงี้ย
โชว์รวยเออ
โชว์
เออแบบ
ความมั่งม
อืมอืมอืม
อืม
เอีอตัวเขาเป็นหลักอะไรเงี้ยเนาะหมายถึงว่าแบบพูด
อ่า
อืม
ถึงตัวเองซะส่วน
เออ
โชว์สาวโชว์
ใหญ่
อ่
อะไรเงี้ย
อื
า
เออแ
ม
โชว์อวดอวดหน่อยอืม
ต่นี้น่าจะแบบมุม dark ของเขาอะไรเงี้ยเนาะมุมที่เขาแบบ
เนาะมุมอ่อนแออะมุมที่เขารู้สึกว่าเขาอ่อนแอเออ
รู้สึกอะที่เขาเอออะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่จริงจริงๆฉันรู้สึกว่าคำว่าที่ในเพลงบอกว่าถ้าเกิดกูไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอกอะคือจริงๆอะเหมือนเขาก็แบกความหวัง
อืม
คาดหวังอืม
ทุกอย่างไว้เยอะมากอะเนาะคือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนกระจอกนะถึงเราจะไม่มีเงินให้แม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คือเขาคิดแบบนั้นน่ะแสดงว่าเออเขาแบบแบกทุกอย่างไว้หมดเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ฉันรู้สึกว่าจากที่ฟังเพลงเนี้ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังในตัวเองสูงเหมือนกันสำหรับ
อืม
อืม
1MILL เนาะในการทำอะไรออกมาสักอย่างก็คือจะต้องมีความคาดหวังอยู่ในนั้นว่ามันจะต้องแบบมีอะไร return back กลับไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้สึกเงินหรือว่าอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าหมายถึงว่าในมุมของ
อืมอืม อืมอืมอืม
1MILL เนาะเขามองว่าคุณค่าเขาอยู่ตรงนั้นอะได้ทำเพื่อคนอื่นได้ทำเพื่อแม่ได้ให้เงินแม่ได้
อืมอืมอืม อืมอืม
สร้างชื่อเสียงได้เงินกลับไปอะไรเงี้ยแต่คุณค่าตรงนั้นอะความที่เขามองอย่างนั้นอะมันกลายเป็นว่ากดดันตัวเองแล้วมันก็เนี่ยมันก็ติดอยู่อะมันไม่สามารถเอาออก
อืมอืม ติด
อืม
ไปได้เลยนะ
เออใช่ใช่
ไม่หวัง
เออ
แล้วรู้สึกมีอีกท่อนหนึ่งเนาะที่เขากล่าวถึงพูดถึงแฟนอะว่าแบบ
แฟนต้องแบบแต่งตัวดีๆอะไรเออใส่ชุดดีๆเออ
เออแค่แฟนได้ใส่ชุดสวยอะไรเงี้ยเออเขาก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
จากที่เราติดตาม 1MILL มาก็ฟังหลายๆเพลงเนาะที่เขาจะชอบแบบบอกว่าอะไรเงี้ยคนรอบตัวเขาจะมองว่าเขาแบบเป็นเด็กแบบเหลวแหลกอะไรเงี้ยเออไม่ได้ความเออเขาก็เลยแบบสิ่งที่เขาทำทุกวันเนี้ยคือเขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนที่แบบว่ามันดูถูกกูอะว่าเออไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงพูดนะกูจะทำให้พวกมึงเห็นเองก็คือกูจะแบบทำให้มันดีอะก็เลยแบบทุกเนื้อเพลงที่มันมีอะแบบอะไรก็ให้แม่อะไรเงี้ยเงินก็ให้แม่แม่กูรวยเออทำให้แบบแม่มีอะไรเงี้ยมั่งมีอวดอวดมันก็คงจะเหนื่อยเนาะแบบคือมันอยากพิสูจน์ตัวเองอะพิสูจน์ยังไงไอ้ป้าข้างบ้านกูพิสูจน์ยังไงมันก็ไม่พออะนึกออกปะ
อืม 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 อืม
อืม
อืม
เอออารมณ์แบบนั้นน่ะนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้
ก็จริง
1MILL มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือแบบ 1MILL เก่งมากๆอะไม่ใช่แค่แบบว่ามีตังอย่างเดียวอะก็คือแบบ 1MILL มีแฟนคลับ 1MILL มีทุกคนที่แบบรัก 1MILL ก็คอยติดตาม
เออ
1MILL อะ
พูดแล้วก็คือก่อนหน้าเนี้ยฉันไปดูใน TikTok เนาะแล้วก็เหมือนเขาวันมิวอะเขาไปงานถ้าพี่รู้จักงานวัดของสมุทรปราการที่ แล้วแบบเป็นเด็กเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ไปดูแฟนวันมิวมึงเขาร้องตามได้แบบเกือบทุกเพลงเลยอะ
อืม จริงอะ <laughs> สุดยอด
คือไม่ใช่คือจะบอกว่าคือไม่ใช่เขารักอย่างเดียวเนาะคือเขาต้องแบบ
เออ อืมอืม
เขาต้องให้จริงๆอะพี่เราถึงจะตั้งใจ
อืม
เออ
ร้องคือรู้อยู่เนาะเพลงวันมิวแม่งร้องยากมากอะ
ใช่
เออคือ
อืม
จริง
เขาต้องแฟนคลับต้องแบบรัก1MILL จริงๆอ่ะถึงจะร้องตามได้อ่ะเออจริงๆคือประสบความสำเร็จแล้วแหละ1MILL
อืม อืม
อ่ะสำหรับ
อืมใช่
อืม
สำหรับฉันนะเออรู้สึกว่าเออเขาประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยที่เหลือก็คือให้อยู่คือให้เขาดำเนินชีวิตแบบมีความสุขแหละเนาะเพราะว่าแบบตามจริงไม่ต้องพิสูจน์อะไร
อืม ใช่
ใช่
แล้วนะคือเขาก็ไอ้นี่ไปแล้วอะเออ
จริง ให้มันเป็นปัญหาของป้าข้างบ้าน
ของ1MILL เนาะสิ่งหนึ่งที่เขาต้องแตกต่างจากคนทั่วไปแน่นอนอ่ะมันมีคำวิจารณ์มาถึงเขาเยอะ
อืม
อืม
คือมันมีบวกมันมีบวกมันก็ต้องมีลบมันเข้ามาอยู่แล้วเลยกลายว่านี่แหละที่บอกว่าไปพิสูจน์ตัวเองเพื่อทำให้กลุ่มนั้นเขากลับมารักคนที่แบบวิจารณ์ก็
อืมอืม
อย่าขนาดนั้นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะพวกที่ติเฉยๆอ่ะเป็นเรื่องของเขาอ่ะแต่กูเป็นคนข้างบ้านกูก็คือไปเสือกไปพิมพ์
<laughs> จริง
นู่นนี่นั่นออกความคิดเห็นว่าควรจะทำอย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้นู่นนี่โดยที่แบบไม่ได้รู้เบื้องหลังเบื้องลึกหรือว่าอะไรอยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะเนาะว่าเราเป็นคนนอก
อืม อืมอืม
<laughs> เราเป็นคนนอกเราไม่ได้เป็นใครในนั้นเลย
อืมอืมอืม
จริงนะเวลาเราคอมเมนต์อะไรอ่ะข้อความบางอย่างมันอาจจะกินใจกับบางคนเนาะบางคนจะสะดุดกับคำแค่เนี้ยแต่อีกคนหนึ่งเขาไม่ได้รู้สึกอะไรอะเนาะปะเออดังนั้นอะมันต้องระวังเวลาใช้คำนั่นแหละติเพื่อก่อกับติเพื่อด่าเนี่ยมัน
อืม อืม แต่ว่า เออ
ยังไงนะคะก็ไปติดตามกับ1MILL ในผลงานใหม่เนาะเพลงที่ชื่อว่าสู้ชีวิตหรือว่า
My brain
Stuck in My Brain นะคะยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมมา Stuck in our channel ด้วยนะทั้ง4ช่องทาง
yes หาทางออกไม่
<laughs>
please
เจอค่ะ
จริงทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
<laughs>
หาทางออกไม่เจอไม่ว่ากูกลัวจะหาทางเข้าอ่ะไม่เจอ <laughs> เข้าใจปะ
ไม่เจอหาทางคลิกเออคลิกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็สำหรับที่จำนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนี้ไปชมเราด้วยนะคะ
<laughs> คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปสู้ชีวิตที่ไหนนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย